สวัสดีนักเรียนชั้นม.3 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องบทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูก ผู้แต่ง รัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงใช้นามแฝงว่าพระขรรเพชร พระองค์ทรงผูกเรื่องและทรงเรียบเรียงเอง รูปแบบเรื่องเห็นแก่ลูกแต่งเป็นบทละครพูดเป็นเรื่องขนาดสั้นมี1องค์ ลักษณะการแต่ง รัชกาลที่ 6 ทรงผูกเรื่องอย่างรัดกุมและดำเนินเรื่องโดยใช้บทสนทนาของตัวละครโต้ตอบกันทำให้ทราบเรื่องราวที่ดำเนินไปและทราบเบื้องหลังของตัวละครแต่ละตัว นอกจากนี้ยังทรงบรรยายกริยาท่าทางของตัวละครแต่ละตัวไว้ในวงเล็บเพื่อช่วยให้นักแสดงแสดงตามบทได้สะดวกและสมบทบาทยิ่งขึ้น ภาษาที่ใช้ในบทละครนี้ใช้คำพูดง่ายๆแต่ให้ความหมายคมคายลึกซึ้งแม้ว่าบางคำที่มีใช้ในอดีตสมัย 80-90 ปีมาก่อนแต่ไม่มีใช้ในปัจจุบันแต่ผู้อ่านก็ยังพอเดาความหมายได้ เรื่องย่อนะคะ นายล้ำ มาที่บ้านพญาภักดีนฤนาถมีไอ้คำซึ่งเป็นคนรับใช้ของพญาภักดีให้การต้อนรับและนั่งคอยดูอยู่ห่างๆ เนื่องจากไม่ไว้ใจเพราะเห็นสภาพของนายล้ำที่แต่งตัวปอนๆ ท่าทางดื่มเหล้าจัด จนเมื่อพญาภักดีกลับมาบ้านได้พบนายล้ำจึงทำให้ทราบเรื่องราวของคนทั้งสองจากการสนทนาโต้ตอบกันว่าเดิมนายล้ำ เป็นเพื่อนกับพญาภักดีซึ่งมีตำแหน่งเป็นหลวงกำธรส่วนนายล้ำเป็น ทิพเดชะนายล้ำมีภรรยาคือแม่นวล มีลูกสาวคือ แม่ละออเมื่อแม่ละออมีอายุ2 ขวบเศษนายล้ำก็ถูกจำคุก เพราะทุจริตต่อหน้าที่แม่นวลก็เลี้ยงดูลูกสาวมาตามลำพังก่อนตายจึงยกลูกสาวให้เป็นลูกบุญธรรมของพญาภักดีนายล้ำจำคุกอยู่10 ปีก็ออกจากคุกไปร่วมค้าฝิ่นอยู่กับจีนกิมจีนเง็กที่พิษณุโลกพอถูกตำรวจจับได้ก็แก้ ข้อกล่าวหาเอาตัวรอดฝ่ายเดียวต่อมาก็ตกอยู่ในสภาพ สิ้นเนื้อประดาตัวจึงตั้งใจจะมาอยู่กับแม่ละออ ซึ่งมีอายุ 17 ปีกำลังจะแต่งงานกับนายทองคำ แต่พญาภักดีพยายามชี้แจงให้นายล้ำเห็นแก่ลูกสาว ไม่ต้องการให้ถูกคนอื่น รังเกียจว่ามีพ่อเป็นคนขี้คุกและฉ้อโกง จนในที่สุดเสนอเงินให้100 ชั่ง แต่นายล้ำก็ไม่ยอม เมื่อแม่ละออกลับมาถึง นายล้ำจึงได้รู้จักกับแม่ละออและได้เห็นประจักษ์ว่า ตนเลวเกินกว่าจะเป็นพ่อของแม่ละออ ซึ่งหล่อนได้วาดภาพพ่อไว้ในใจว่าพ่อเป็นคนดีที่หาที่ติไม่ได้เลย หลังจากเรียนเรื่องแล้วนักเรียนได้ข้อคิดจากเรื่องคือ 1. ความดีความชั่วที่บุคคลได้กระทำลงไปอาจส่งผลช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆหลายประการ 2. เหตุการณ์ที่กระทบใจมนุษย์และมีผลให้มนุษย์แปรเปลี่ยนความตั้งใจไปได้อย่างตรงกันข้ามนั้น อาจเกิดได้โดยไม่ได้คาดฝันและโดยไม่ใช่เจตนาของใครทั้งสิ้น 3. ความรักและความภูมิใจที่บิดามีต่อบุตรทำให้บิดายอมเสียสละ ให้แก่บุตรโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น 4. ความรักอันบริสุทธิ์ที่บุคคลสองคนมีต่อกันนั้นจะไม่จำกัดอยู่เฉพาะบุคคลสองคนเท่านั้น แต่อาจเผื่อแผ่ไปถึงบุคคลที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของอีกฝ่ายหนึ่งด้วย หลังจากเรียนเรื่องแล้วนักเรียนเขียนสรุปเนื้อเรื่องบทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูกเป็นแผนภาพความคิดโครงเรื่องและตกแต่งให้สวยงาม